จังหวัดยะลา นายกฤษดาบุญราช ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา ได้กำหนดยุทธศาสตร์เฉพาะการแก้ไขปัญหาในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ โดยใช้กลยุทธ์การทำความเข้าใจ ลดความหวาดระแวง สร้างความยุติธรรม และนำยะลาสู่สันติสุข เน้นรูปแบบสันติวิธีในการแก้ไขปัญหา และมองการต่อสู้กับปัญหาความไม่สงบ โดยใช้แนวทางชุมชนเข้มแข็ง ให้ประชาชนมีส่วนร่วม ร่วมกันแก้ปัญหากับผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่ ผู้นำศาสนา และผู้นำตามธรรมชาติ บ้านบุดีฮีเล หมู่ที่ 8 ตำบลบุดี เป็นหมู่บ้านนำร่องในการจัดตั้งกฎกติกาหมู่บ้านฮูกุมปากะ มาตั้งแต่ปี 2551 เป็นต้นมาจนปัจจุบัน เป็นกฎที่เกิดจากการกำหนดของประชาชนเอง สังคมบังคับใช้เอง และเมื่อเกิดปัญหาขึ้น สามารถนำปฏิบัติได้อย่างแท้จริง
ที่มาของ โครงการที่มอบหมายให้ผู้นำชุมชนอันประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำศาสนา เช่นโต๊ะอิหมัมกอเตบิลันนะครับ แล้วก็สมาชิกอบต.ของแต่ละหมู่บ้านน่ะไปร่วมกันปรึกษาหารือราษฎรในท้องที่ของหมู่บ้านนั้นๆนะครับทำกฎกติกาประจำหมู่บ้านขึ้นมา หรือที่ภาษามาลายูท้องถิ่นเรียกว่าการจัดทำฮูกมปากะนั่นนะครับ คือจังหวัดยะลาเนี่ยได้พิจารณาเห็นว่า ปัญหาความไม่สงบที่เกิดขึ้นในจังหวัดยะลาเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบแต่เพียงประการเดียว บางครั้งสาเหตุเกิดจากหลาย ๆ เรื่อง เช่น เรื่องปัญหาการ เกี่ยวข้องกับปัญหายาเสพติด การค้าของผิดกฎหมาย หรือบางครั้งเกิดจากปัญหาเรื่องความขัดแย้งส่วนตัวทะเลาะกันส่วนตัวภายในหมู่บ้าน หรือประการที่ 3 ปัญหาเกี่ยวกับเรื่อง การเมืองท้องถิ่น การสมัครรับเลือกตั้งต่างๆเนี่ยซึ่งนำไปสู่ความขัดแย้ง ซึ่งการที่จะระงับแก้ไขความขัดแย้งในหมู่บ้านเนี่ยไม่ให้ขยายตัวเป็นปัญหาความไม่สงบ ที่ทำให้ เกิดความรุนแรงขึ้นในจังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นนะครับ ในส่วนของจังหวัดยะลาเนี่ยเราพิจารณาเห็นว่า ถ้าเป็นเรื่องของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบ แต่เพียงประการเดียวน่ะแน่นอนก็คงต้องใช้กำลังตำรวจทหารเข้าไปจัดการเข้าไปดำเนินการ แต่นี้ถ้าปัญหาความไม่สงบนั้นมันเกิดจากเรื่องยาเสพติด จากเรื่องส่วนตัว จากเรื่องการเมืองท้องถิ่นนั้น เราเห็นว่าชุมชนนั้นสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้เอง เราก็เลยริเริ่มโครงการให้ ผู้นำชุมชน ผู้นำศาสนา ร่วมกับชาวบ้านเนี่ยทำกฎกติกาขึ้นมาดูแลแก้ไขกันเอง พูดง่ายๆว่ากฎกติกาเนี่ยมันจะไปลดความขัดแย้งในชุมชน มันจะไปแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติด จะไปแก้ไขปัญหาอื่นๆ โดยให้ชุมชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมด้วยนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าการจัดทำกฎกติกาประจำหมู่บ้านหรือฮูกุมปากะ
ที่ผ่านมาเมื่อมีผู้กระทำความผิดในหมู่บ้านก็จะลงโทษตามกฎกติกาหมู่บ้าน เช่น กฎว่าด้วยการลักขโมยสิ่งของหรือที่เกี่ยวข้องกับสิ่งเสพติด จะต้องเข้ารับการอบรมจริยธรรมทางด้านศาสนา เป็นเวลา 3 วัน 5 วัน 7 วัน หรือตามความเหมาะสม การอบรมจริยธรรมทางด้านศาสนาเป็นวิธีหนึ่งที่จะช่วยบำบัดจิตใจให้เป็นคนดี มีคุณธรรม เมื่อจิตใจสะอาดผ่องแผ้วแล้ว การกระทำอื่นๆก็จะค่อยๆหมดไป และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับคนอื่นๆได้ แต่การที่จะให้เยาวชนเข้ารับการอบรมจริยธรรมทางด้านศาสนา ผู้ปกครองจะต้องเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ ปัญหาต่างๆ และหลักการดำรงชีพของหลักศาสนาอิสลามอย่างถ่องแท้เสียก่อน เมื่อผู้ปกครองเข้าใจดีแล้ว ก็จะปกครองบุตรหลานได้ และสนับสนุนให้เข้ารับการอบรมจริยธรรมทางด้านศาสนา ปัญหาหนึ่งที่หมู่บ้านชุมชนกำลังประสบอยู่ นั่นก็คือการแพร่ระบาดของยาเสพติด นับวันมีความรุนแรงและทวีคูณมากขึ้น โดยกลุ่มขบวนการการค้ายาเสพติดเข้ามาเผยแพร่ ด้วยวิธีการที่สอดคล้องกับค่านิยม ความต้องการของเยาวชน ถือว่าเป็นการทำลายทรัพยากรบุคคลในหมู่บ้านให้ด้อยคุณภาพ ส่งผลกระทบความมั่นคง ไม่เข้มแข็งของหมู่บ้าน ทำให้ชุมชนขาดความเชื่อมั่นในตนเอง พึ่งพาสิ่งเสพติด ด้วยเหตุนี้เอง ผู้นำชุมชนจึงเห็นความสำคัญของการแก้ไขปัญหายาเสพติด จึงค้นหาสาเหตุ และหาวิธีแก้ไขปัญหาโดยเร่งด่วนต่อไป โดยเริ่มต้นจากให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา และขยายต่อไปจนถึงลูกหลานและชุมชนอื่นๆ จึงเสนอโครงการร่วมมือการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดขึ้น โดยโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ และโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตพนมปี 2553 จำนวน 30,000 บาท บูรณาการเป็นโครงการมัสยิดศูนย์ส่องทางสู่ชีวิตใหม่ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการอบรมจริยธรรมทางด้านศาสนาให้เยาวชนเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุขและประชาชนรู้รักสามัคคี โครงการมัสยิดศูนย์สองทางสู่ชีวิตใหม่ หรือโครงการร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด สภาพปัญหา บ้านบุดีฮีเล หมู่ที่ 8 ตำบลบุดี อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา เป็นตำบลนำร่องในการจัดตั้งกฎกติกาหมู่บ้านฮูกุมปากะ โดยให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา ตั้งกฎหมู่บ้าน และกำหนดบทลงโทษ โดยนำหลักศาสนาอิสลามมาใช้ศีลธรรม ประเพณี วัฒนธรรมที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวไทยมุสลิม ใช้มัสยิดเป็นศูนย์สองทางสู่ชีวิตใหม่ที่สดใส อบรมเยาวชน ขัดเกลาจิตใจให้สะอาดผ่องแผ้ว และบ้านบุดีฮีเลจึงได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปัตตานีจำนวน 100,000 บาท และงบประมาณจากโครงการพนม อบรมจริยธรรมทางด้านศาสนาอิสลามจำนวน 30,000 บาท ดำเนินการจัดตั้งโครงการมัสยิดศูนย์สองทางสู่ชีวิตใหม่ และโครงการร่วมกันป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดขึ้น เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนมีความอดทน เข้มแข็ง พร้อมที่จะต่อสู้กับชีวิตใหม่ที่สดใสกว่า ผลการประเมินผลจากการดำเนินจัดกิจกรรมโครงการอบรมเยาวชน โครงการนี้ เยาวชนและผู้ปกครองเห็นชอบโครงการนี้ และต้องการให้มีการจัดอบรมแบบนี้อีกเป็นประจำทุกเดือน เดือนละ1ครั้ง ซึ่งบ้านบุดีฮีเลก็ได้ดำเนินการอบรมทุกเดือน เดือนละ1ครั้งไปแล้ว หลังจากอบรมแล้วผ่านไป1เดือน ได้ประเมินผลติดตามการดำเนินงานอีกครั้งเมื่อวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม 2553 และจะดำเนินการติดตามผลทุกเดือน เดือนละ1ครั้ง ซึ่งจะต้องอยู่ในมัสยิด1คืน ได้สอบถามความต้องการของเยาวชน เยาวชนมีความต้องการอาชีพตัดผมและซ่อมเครื่องจักรยนต์ การอบรมในครั้งนี้สรุปผลผ่านการประเมินประมาณ 80% ผลที่คาดว่าจะได้รับชุมชนเกิดความสามัคคี เป็นชุมชนที่เข้มแข็ง พึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืน มีการแพร่ระบาดของยาเสพติดลดลง ชุมชนเกิดความสงบสุข สันติสุข เป็นการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นจากสิ่งเสพติด